ดีครับ วันนี้พี่ชายนะครับ พี่ชายสี่ชายของเรามาเที่ยวโคราชนะครับ มาตอนเทศกาลปีใหม่พอดีเลย เดี๋ยวเราพาชมแสงสีเมืองโคราชเนาะไป แอมมันไปติดสาวเปล่าวะ ฮะพี่มันไปติดสาวเปล่า
ฮะ ไม่อยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นอยู่
มาด้วยกันเด็กก็แยกกันขี่
งาม
ปีนี้เขาทำได้สวยมากนะพี่นะ ทุกปีทุกปีไม่สวยอย่างนี้นะ ซ้ายซ้าย โอ้โหสายไฟ
งามมาก
ไหนมัน
ฮะ
ไหนมัน ไหนมัน วางรถนะพี่นะ
นี่เราก็ขี่วนถ่ายคลิปนี่แหละ รอบ
ไป ว้าวสวัสดีแคท มันจะโลดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าว
ต้องปิดไฟหน้าก่อน
ว้าว
ไฟหน้าก่อนเออถ่ายไป ไปวนเอาใหม่ไปวนเอาใหม่ โน่นเลย
ไปเลยไปด้วยกันนี่แหละขึ้นไปก่อนเลยตามไป
เอาตาม
พี่ก้มก้มเยอะๆไม่ต้องขี่เร็ว พี่ชายนะ พี่ชาย เลี้ยวออก เรียกคนเลี้ยวออก เป็นไง เป็นไงกระแทกไข่ดีไหม โอ้ย ดูดเอาได้พี่นะ พี่ไม่เบียดมันเลย ใช่ หลุม สวัสดีครับ โอ้ เจ็บ ใช่กับแอม มาโคราชเขาก็พาทัวร์ซะเลย พาทัวร์ซะเลย ทัวร์ซะเลย ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย แอมมันไปทางไหนวะ ออกนี่เลย ออกนี่เลย ข้ามเลย ข้ามเลย
อ๋อ นี่ไง
ไปเลย ไป ไป ไป
ไป
ตามไปติดๆเลย จะได้ไม่หลงตามไปติดๆเลยจะได้ไม่หลง ไป ตามไปติดๆเลย ไปเลยบิด ใช่บิดบิด
เรียบร้อย
บอกให้บิด บิดมานี่บิดมานี่
เงียบเลยวันนี้ มันไว้มัน
ไปมันไป เลี้ยวนั่นแหละบิดเยอะๆไป
ตรงไปเลย
ตรงไปเลยเอาตรงไป
ไปให้ตรงไปเลย
ตรงไป ตรงไป
ขึ้นเหยียบไปเลยขึ้นตรงไปเลย
แล้วเอาแล้ว
ตรงลงตรงตรงตรง
เอาแล้วเอาแล้วมันได้ของมันด้วย
เอาลบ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 
โอ้โหมาแบบตอนเด็ก ไปดิพี่
เดี๋ยวเช็ดแว่นแป๊บนึง
เหงื่อใช่ไหมหมอกเอ้ย
ไงมีครบรถเลย
ครบรถเลย
ขับรถกลางคืนด้วย
แอบไปนั่นแหละนั่นแหละตามทางแหละไปก่อนเลย นี่แหละคือรสชาติชีวิต ไปเถอะ เอ็มไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปตามทางแล้วดู
เอ๊ถูกต้องถูกต้อง รอบแล้วเอาไปขวาเลยผมแนะนำไปขวาเลย
ซ้าย
ขวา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 
พี่หรือพี่จะไปซ้ายแล้วแต่พี่นะ
ขวาดีกว่า
ไป go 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 ไป ไป ไปเต้เร็วหน่อยเลย เยี่ยม ไปไป ยายตามเร็ว เยี่ยมเยี่ยม ไป บิด บิด เฮ้ยเฮ้ยใครเป็นไร ฮะ
บอสบอสใช่เปล่า
ใช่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 
รอแป๊บนึง
มีตัง อยู่นี่
เฮียกลัวนำเลย
ลุงอยู่นี่
เฮียเฮีย
ฮะ
เฮียเฮียพาพี่
ไปเลยไม่ยากไม่ยากพี่ไม่ยาก
ยูเทิร์นไปให้ได้ได้ไหม
ได้ดิ
มันหักศอก
ไปดิพี่ ลงดิพี่ลงเลยลงดีๆลงดี
โอ้โห
ๆไม่มีอะไรพี่ลงเลยค่อยๆล้มเป็นล้มใช่
ล้มเป็นล้ม ไปก่อนพี่ไปก่อนล้มเป็นล้มเอาเลยมาก
ดึงนั่นแหละไปดึงปล่อยไหลไปปล่อยไหลไป ปล่อยไหลไปพี่ชายปล่อยไหลไปเลยพี่นั่นแหละอย่าดึงเยอะปล่อยไหลไป ไป ไป พี่ปล่อยไหลไปดิ พี่วิ่งตามทางดิปล่อยไหลไป
มันลงแล้วมันเป๋เลย
เออ ปล่อยไหลไป ถูกแล้ว ถูกแล้วพี่นั่นแหละ เออมันมีลายอยู่นั่นแหละ ไป ไป เต้เพ่งผิดลายไปนู่น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปไป
ไป
ไปแอมไป ไปครับไปครับ
มีเนินโดดเนินโดดเล็ก
โดดเลย โดดเลยพี่ยายโดด แอมโดด เยี่ยม ตะเลิด โคตรมัน
อากาศไม่ร้อนนะมา น่าเล่นถ้าไม่ร้อนนะ
ไป ไปเลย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  ไปครับพี่ชายเราครับ ไปครับขยักครับขยักครับขยักนะพี่ชายขยักนะนี่ เต้แค่นี้ทำอะไรพี่ชายไม่ได้เว้ย เฮ้ยพี่ชายมันเก่งเลย เฮ้ย โอ้โหสุดยอดไปดิเออพี่ย่อบิดเอวพี่ย่อบิดเอวพี่บิดเอว
ลากไม้ลากไม้ขึ้นตรง
ไปพี่ ไปขึ้น โอ้โหสุดยอด โอ้โห ไอ้เหี้ย แอมแอมแอม แอมมาแอมมา แอมมาแอมมาระวังระวังระวังขึ้น เอ้ยขึ้น โอ้โหแม่งสุดยอดไปเลยเอามาเลย
เดี๋ยวไม่ได้หรอก
ไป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 
แต่ขอชนแล้วกัน
ได้ได้ได้ไปไปเต้ไป อุ้ยได้ได้ได้ เล่นได้ทุกคนเลยอ่ะ
ตรงนี้เบรกก่อนตรงนี้เบรก
เฮ้ยขึ้นไปเลยได้ขึ้นไปเลย ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นได้พี่ยายขึ้นได้ เฮ้ยขึ้นได้
มันได้แต่ว่าไม้มันหักผมไม่อยาก
ขึ้นไปได้แอม ขึ้นได้ลองดูดิ
เลยขึ้นเลย
เออ
นึกว่ามีอะไรนึกว่ามี
ไม่มีอะไร
แบบไม้ลำแหลมหรือเปล่าไง
ไม่มีไป
มาเลย
ตามไป ดันไปฮึบ
ไป
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบลบไม่ต้องลบไปไม่ต้องลบ
พร้อมยัง
เรารู้กันอยู่
อันนี้ได้ประมาณ 10% อยู่เลยนะ
ไป
เฮ้ยมันอยู่
เต้เพิ่มความเร็ว พี่ชายตามไม่เร็วสุดแอมตามเร็วสุดเลย ไป ปิดเอวไป
มาเรื่อยๆเลย
เร็วหน่อยเร็วหน่อย ไปขอเร็วหน่อย
พี่ชายเรียกตัวอะไรผมแล้ว
ไป ขอเร็วหน่อย เออ คือ <laughs> อะไรวะมีคนโทรมาเนี่ย ไป ไปดิลงลงลงพี่ใหญ่ลง
ซ้ายเลยครับ ตกซ้ายเลยครับผม บอกแล้วว่ามันเริ่มหนังชีวิตแล้ว
ไอ้พวกไอ้นะไอ้เนินหักศอกเนี่ย
ก็ขึ้นครับขึ้นมาเลย
ไป
ยังปิดไม่ทัน
ไปไปเลยบิดแอมบิดแอมบิด
เฮ้ย
โอ้พี่ชายทำลายของเขาเลยปล่อยไปปล่อยไป
ไม่เป็นไร
ยังหลุดเบ็ดเบ็ดเบ็ด
บิดบิด
แอมขึ้นเลยพี่กด
อย่างนี้อย่างนี้พี่ชายอย่างนี้พี่ชายอย่างนี้พี่ กระโดดครับ
นั่นไงว่าแล้วไป
นี่ ไป
ตรงนี้เอาขวานะขวาไว้ก่อนแล้วก็ลง
ไป ไปพี่ชายลงไป โอ้โหได้แอมไป เยี่ยมพี่ชายแอมไปปล่อยไปแอมปล่อยไหลไปเลย ใช่ปล่อยไหลไป ไป ไป ไปดิ ไปสิ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อยพี่ชายเร่งหน่อย ไป ไป เร่ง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 อีกเร่งอีก เร่งอีก
เทิร์นเสร็จปุ๊บเจอเนินนิดนึง เราอยู่เทิร์นอีกนิดนึงก็ไป
ไปไปนั่นแหละบิดเยอะๆไป พี่ชายเป๋ พี่ชายกูเป๋ไป ไปแอมรีบกระโดดขึ้นเลย ไป ไปพี่ชาย
ไป ขวาพี่
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
ฮะ
พี่มาชิดซ้ายแล้วพอขึ้นเนินพี่บิดขวามาทางนี้เลย
โอเคไปตามนั้น บิดซ้ายบิดขวา
ซ้ายก่อนชิดซ้ายก่อนชิดซ้ายโอ้ชิดขวาแล้วพี่เอาแล้วแต่
โอ้โหไม่เป็นไรเขาเก่งเขาเก่ง
ง่ายกว่า
เขาเก่งเว้ย เป็นไงล่ะเต้เป็นไงล่ะ ไป ไป ลุย ไม่เป็นไรไม้เกี่ยวไป
ระวังระวังระวังขวา
สุดยอดไปเร่ง บิด
ลง
เยี่ยม
ลง
บิด
ลงมา
บิด บิดเลยบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่ใช่บิดคันเร่งนะบิดเอว เอวเร่งเขาไปไกลแล้ว เขาไปไกลแล้ว รีบตามรีบตามพี่ชายเป๋
แต่ว่าท่าน
ไป พี่ชายอย่าไปรอไปบิด
อันนี้คือตรงไหนวะเนี่ย
ไป บิด
แป้นเต็ม
ปิดลายปิดลาย ปิดลายไป
ไปให้ละ
ปิดเลยนั่นแหละนั่นแหละลายนั่นแหละ
ขึ้นตรงมาเลยขึ้นตรงมาเลย
ไปเออนั่นแหละ
สอง
ไป go one two three go
พ่อทำไมง่ายอย่างนี้เนี่ยตรงเนี้ย
ดี
เฉพาะตรงเมื่อกี้
สุดยอดว่ะ ไปไปย้ายไป
เฉพาะตรงเมื่อกี้นะ
ไป ไปเลยความเร็วหน่อยบิดเอวเยอะๆไปบิดเอวเยอะๆไปดิบิดแล้วเร่งด้วยนะไม่ใช่บิดเฉยๆ เออใช้ได้แข้งบิดด้วย ไปครับ
มันต้องถืออุปกรณ์เยอะ
เราพร้อมออกทริปแล้วนะครับตอนนี้สนามโบอิ้งนะครับนี่พี่ชายมาเยือนแล้วพี่ชายอยากมา
วนอยู่แถวนี้แหละ แล้วแต่พี่ถ้าพี่กระหายพี่ก็ต้องถือไป
เป็นปีแล้วไม่ได้มาเนี่ยโหกว่าจะได้โอกาสมาโคราชแม่งกรุงเทพโคราชอยู่แค่นี้มาไม่ถึงสักทีพี่ชายเรา
สั่งมาแล้ว
เนี่ย
มายังของแท้
รอส่งโอ้ยมา
ไงครับ
เป็นล็อตเลย
ทริปเริ่มทริปอันนี้ต้อนรับพี่ชายกับแอมนะครับแอมนี่ตะวันมาแล้ว นี่รอดู
เมื่อคืนพลาดช็อตเด็ด
รอดูว่า เราจะพาพี่ชายไปแกงหรือเราจะโดนแกงเองครับนี่ยอมให้แกง
มีบรรยากาศสวยๆนะครับ
เออนี่บ่อบัวใครจะลงน้ำก็ได้นะครับ
บัว
ไปถ่ายรูปบอกบัวมา
เอ้ยไม่ต้องพี่ยังไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวกลับมาค่อยถ่าย
บรรยากาศสวยดอกไม้